เนื้อหาที่จะบรรยายวันนี้เนี่ยนะคะก็จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของ Green Building คืออะไร แล้วทำไมเราถึงต้องออกแบบอาคารเขียวหรือ Green Building นะคะ ประเภทของเกณฑ์นะคะ ที่จะไปบอกว่าอาคารของฉันเนี่ยเป็นอาคารเขียวเนี่ยมันพูดไม่ได้อะมันต้องมีอะไรเป็นตัวชี้วัดว่าอาคารของคุณเป็นอาคารเขียวโดยเกณฑ์เกณฑ์อันใดอันหนึ่งนะคะ เราก็พูดเรื่องของเกณฑ์ แล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องเนื้อหาของเกณฑ์ของ LEED ซึ่งเป็นหนึ่งในเกณฑ์การประเมินอาคารเขียวที่นิยมใช้กันโดยเฉพาะในประเทศไทยนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ Integrative Design Process ซึ่งเป็นขบวนการออกแบบอาคารเขียว ซึ่งเป็นแนวคิดของการออกแบบที่กำลังจะมาถึงตัวเราในไม่ช้านี้นะคะ แล้วก็พูดถึงเครดิตนะคะที่อยู่ใน LEED หรืออาคารเขียวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้รับเหมา เป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาหรือผู้คุมงานที่น่าจะต้องรู้จักนะคะ คือบางเครดิตเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนออกแบบ แต่บางเครดิตเนี่ยจะได้มาเนี่ยต้องผู้รับเหมาทำงานดีนะคะ มันก็จะเน้นในเรื่องเครดิตนี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องมากก็คือในเรื่องของงาน commissioning นะคะ งาน commissioning อันนี้เนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบนิดนึงว่าความหมายมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ commissioning อย่างที่วิศวกรเข้าใจทีเดียวนักนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะว่ากันในรายละเอียดต่อไปนะคะ เอามาถึงความหมายแรกของ Green Building ก่อนนะคะ ว่า Green Building คืออะไร คือบางคนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอาคารประหยัดพลังงานกับ Green Building เนี่ยเหมือนกันเป็นอย่างเดียวกันใช่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อเราจะได้ยินคำพวกนี้อาคารประหยัดพลังงานเอ่ออาคารประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาคารเขียว อาคารเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Building หรือบางทีก็จะได้ยินคำว่า High Performance Building เราก็สงสัยตกลงไอ้พวกนี้มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เอางี้ดีกว่าว่าอาคารประหยัดพลังงานเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดเล็กคุณสมบัติข้อหนึ่งในการเป็นอาคารเขียว การเป็นอาคารเขียวเนี่ยจะมีคุณสมบัติประหยัดพลังงานก็เป็นคุณสมบัติอันหนึ่ง แต่ยังไม่เพียงพอที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นอาคารเขียวได้นะคะ เพราะฉะนั้นประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นคุณสมบัติหนึ่งข้อเหมือนวงกลมเล็กๆ คุณมีอย่างเดียวคุณก็เป็นอาคารประหยัดพลังงาน แต่ยังไม่สามารถที่จะเป็นอาคารเขียวได้ นะคะทีนี้ถ้าประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมล่ะเป็นอาคารเขียวได้หรือยังก็มีขอบเขตที่กว้างขึ้นคือตัวเองประหยัดพลังงานในระหว่างเอ่อ operate คือประหยัดแอร์ประหยัดไฟ แล้วก็การก่อสร้างก็ไม่ไปกระทบข้างเคียงหรือมีผลกระทบอะไรแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่เป็นอาคารเขียวนะคะเพราะว่าอาคารเขียวเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอันนึงคือดีกับผู้ใช้อาคารด้วย ผู้ที่ใช้อาคารคนที่อยู่ในอาคารเนี่ยต้องดีด้วยอาคารประหยัดพลังงานบางอันเนี่ยนะคะจะออกแบบให้เอ่อเรียกว่าตึกเนี่ย airtight มากเลยคือ มันอากาศรั่วซึมน้อยอ่ะนี่พอคนอยู่แล้วมันก็ ไม่ค่อยดีอะนะอึดอัดอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไม่ถือว่าเป็นอาคารเขียวนะคะอาคารเขียวคือต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต้องดีกับผู้ใช้นะคะแต่ในความหมายที่เอ่อเขาเป็นที่ยอมรับกันเนี่ยนะคะคืออาคารเขียว Sustainable Building High High Performance Building เนี่ยทาง ยู เอส ที บี ซี หรือ ASHRAE เนี่ยนะคะ ASHRAE ก็คือองค์กรทางด้านเปรียบเหมือนกับวิศวกรปรับอากาศวิศวกรรมปรับอากาศของสหรัฐอเมริกานะคะย่อมาจาก ASHRAE เอ่อ Society of เอ่อ Engineering and Air Conditioning Engineers อะไรเนี่ยค่ะ เอ่อคือเอ่อเอ่อ อะไรนะ <laughs> American Society of Heating Ventilating and Air Conditioning Engineers เนี่ยนะคะ เขาให้ความหมายว่า Green Building Sustainable Building High Performance Building เนี่ยมีความหมายเหมือนกัน นะคะมีความหมายเหมือนกันแต่จะไม่เหมือนกับอาคารประหยัดพลังงานนะคะความหมายต้องลึกซึ้งมากกว่า เอาว่าโดย definition ก็คือเป็นอาคารที่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ มันเป็นผลกระทบทั้งระหว่างงานก่อสร้างแล้วก็เป็นผลกระทบในช่วงที่ใช้งานด้วยหลังจากสร้างเสร็จสองช่วงนะคะแล้วก็ใส่ใจกับสุขภาพของคนที่อยู่ในอาคารนะคะ แล้วก็ ลักษณะนี้เขาจะคิดถึงตลอดวงจรชีวิตของอาคาร ฉันเคยถามคำถามกับ คนหลายคนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกหรือวิศวกรอะไรเนี้ยว่าคุณคิดว่าวงจรชีวิตของอาคารเนี่ยเริ่มขึ้นที่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองเดาไว้ในใจไม่ต้องดูเอกสารนะคะตอบในใจก็ได้บางคนก็บอกว่าอืมมันก็เริ่มตอนที่ตอกเข็มลงไปอ่ะ นะนั่นแหละวงจรชีวิตเริ่มต้นบางคนก็บอกว่าเขาคิดว่ามันก็เริ่มตอนวันเปิดใช้อาคารนั่นแหละสร้างเสร็จแล้วคนเข้าไปอยู่ก็นั่นแหละชีวิตมันก็เริ่มต้นตรงนั้นก็นับหนึ่งตรงนั้นไปนะคะแต่ความหมายของเอ่ LEED เอางี้ดีกว่านะ ยู เอส จี ดี ซี ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับอาคารเขียวของอเมริกาเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ วงจรชีวิตของอาคารเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่วันที่เราไปเลือกที่ตั้งจะสร้างโครงการนั้น วันที่เราเลือกไซต์ตัวนี้สำหรับจะสร้างอาคารนี้นั่นแหละคือวงจรชีวิตอาคารเนี่ยมันเกิดขึ้นละ มันทำให้คนเนี่ยต้องเดินทางมาที่จุดนี้ คนต้องขนของขนอะไรมาก่อสร้างที่ตรงนี้ นั่นแหละมันเริ่มที่ตรงนั้น มันไม่ใช่เปิดอาคารเข้าไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใส่ใจในเรื่องของเครดิตตั้งแต่ขั้นตอนเลือกที่ตั้ง เลือกที่ตั้งอาคารเขียวเลยแหละ ก็จะได้เครดิตไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องถาม เอ๊ะ ทำไมต้องไปสนใจเรื่องสุขภาพของคนเนี่ยนะคะ คือในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขามาคิดดูแล้วนะ เวลาที่เราอะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเรื่องของบริษัทอะไรต่างๆอะสิ่งที่มันเป็น asset หรือมันเป็น value มากที่สุดนะ มันไม่ใช่ตัวตึกนะ มันคือคนน่ะ ทรัพยากรของคนเนี่ยมันเป็นของที่หายากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำไงให้คนเนี่ยอยู่กับเขาให้ให้ดีที่สุดนานที่สุดแล้วมีความสุขในการที่อยู่กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องใส่ใจกับสุขภาพของคน เพราะในอเมริกาเนี่ยมันจะมีอัตราคนลาหยุดงานเยอะๆ แล้วก็มีผลต้องไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพอะไรต่ออะไรที่มันแพงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำไงให้คนเนี่ยมีการลาหยุดงานน้อย แล้วทีนี้ที่เมืองนอกเนี่ยมันอากาศมันหนาว คนก็เลยจะใช้ชีวิตอยู่ในตึกมาก พอตึกมันไม่ดี ตึกมัน airtight หน่อยอยู่แล้วมันก็จะน้ำมูกไหลภูมิแพ้อะไรเงี้ย เขาก็พยายามที่จะออกแบบตึกเนี่ยนึกถึง health เรื่องของ indoor air quality อันนี้คือที่มาของความคิดว่าจะต้องให้ความสำคัญกับคนนะคะ เป็นสิ่งที่บอกว่ามีค่าที่สุดอะทีนี้ก็เริ่มแรกเลยนะคะว่าเอาล่ะชีวิตของอาคารเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เราไปเลือกไซต์แล้วนะคะ อันนี้เราเราพูดถึงภาพรวมๆก่อนที่มาของความคิดนะ ว่าอาคารเขียวเนี่ยหนึ่งก็ต้องปกป้องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วว่ามันเกิดผลกระทบอะไรบ้าง อันแรกเนี่ยก็คือผลกระทบตอนช่วงก่อสร้างนะเอ่อเวลาเราก่อสร้างอาคารเนี่ยนะสิ่งที่เราพบว่าผู้รับเหมาเนี่ยชอบทำมากที่สุดก็คือไปไถหน้าดินก่อนเลย <laughs> ไถหน้าดินก่อนเลยใช่ไหม <laughs> เป็นที่บริษัทหนึ่งเขาบอกนี่แหละครับผมทำมันนี่ก่อนเลยนะครับ <laughs> นะก็เอาท็อปซอยไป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 ทิ้งไหนก็ไม่รู้บอกไม่ได้ท็อปซอยเนี่ยมันเป็นของที่โหยมีคุณค่าต่อการปลูกพืชเลยต่ออะไรเนี่ยนะกองเก็บไว้ก่อนกองเก็บไว้เดี๋ยวเอากลับมาใช้นะ แล้วก็ตะกอนดินก็ไหลลงคูไปก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้เราก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบทั้งเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของฝุ่นบ้านเราตอนนี้ที่สนใจมากก็คือเรื่องของฝุ่นที่เห็นว่าเอาผ้าไปคลุมตึกนะมีอยู่เรื่องเดียวแล้วก็ขยะขยะนี่ก็ทิ้งมั่วไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีไซต์ทิ้งอะไรว่างก็ไปแอบทิ้งตามซอกตามซอยนะคะแล้วก็เราก็มีความต้องการใช้วัสดุใหม่ๆเรื่อยไปเอาหินมาเป็นลูกๆๆเราไม่ค่อยได้คิดอะไรอะนะคะอย่างเงี้ยเขาบอกโหมันมีผลกระทบมากมายทีนี้เอาละนั่นในระหว่างก่อสร้างพอถึงตอนใช้อาคารเราก็ใช้ทรัพยากรเยอะใช้พลังงานเพื่อปรับอากาศแสงสว่างระบบอุปกรณ์อะไรต่างๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเราสนใจตัวนี้มากเลยอะนะคะเรื่องของการประหยัดพลังงานเราไม่สนใจไอ้ข้อตอนเริ่มต้นนะมาตอนนี้สิ่งที่สนใจตามมาก็คือกำลังพูดเรื่องโลกร้อนโลกร้อนนะคะเพราะว่าการที่ใช้พลังงานมากมันก็ไปมีผลต่อการผลิตไฟฟ้ามีผลต่อเอ่อเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เชื่อมโยงมาทีนี้เอ่อนอกจากพลังงานที่เขาสนใจเฉพาะตอนที่เอ่อใช้อาคารแล้วเนี่ยมันยังมีความสนใจที่ขยายกว้างไปของพลังงานก็คือพลังงานที่ในขั้นของการผลิตวัสดุเลยตั้งแต่สมมุติเราจะเลือกใช้ใช้อลูมิเนียมใช้เหล็กหรือใช้ไม้อะไรเงี้ยมันก็กว่าจะได้ไอ้ของสิ่งนั้นมามันก็ต้องมีว่าไปผลิตมาไปขนส่งเอามาก่อสร้างหรือถอนทำลายเนี่ยเขาก็ดูภาพรวมของพลังงานโดยรวมกว้างขึ้นศัพท์ที่บอกว่าวัสดุตัวไหนใช้พลังงานมากน้อยในกระบวนการของมันเนี่ยศัพท์เนี่ยก็เรียกว่า embody energy นะคะเขาก็แนวคิดในการออกแบบบางทีเขาก็อาจจะไปเลือกวัสดุนี้เพราะมี embody energy ต่ำอันนี้ embody energy สูงแต่ค่าตัวเนี้ยมันก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตรงที่ว่ามันหาค่าที่แท้จริงอ่ะค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ามันรวมเรื่องของพลังงานในการขนส่งซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่า <laughs> วัสดุตัวนี้มันขนส่งมาจากไหนอ่ะมันวัสดุตัวเดียวกันเนี่ยมันอยู่ใกล้อยู่ไกลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเอ่อแต่ความคิดที่จะบอกเรื่องเกี่ยวกับพลังงานหรือคุณสมบัติผลกระทบของวัสดุเนี่ยยังมีอยู่นะแต่มันจะเปลี่ยนรูปใหม่มันจะไปเปลี่ยนค่าตัวใหม่เรียกว่า อี พี ดี ย่อมาจากว่า Environmental Impact Declaration อะไรเงี้ยเป็นค่าตัวใหม่นะคะซึ่งมันจะมีในเวอร์ชั่นต่อไปของ LEED เนี่ยนะคะทีนี้เรื่องของน้ำนะคะน้ำเนี่ยเอ่อสมัยก่อนเนี่ยนะเวลาเราพูดกับเรื่องของกระทรวงพลังงานอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่าเอ๊ะแล้วน้ำมันจะมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของพลังงานมากนักอะไร คือยังมองไม่เห็นความสัมพันธ์ระหว่างของน้ำกับพลังงาน แต่ในเรื่อง LEED เนี่ยเขาบอกว่ามันเกี่ยวนะ มันมันเกี่ยวโดยรวม เพราะว่าน้ำเนี่ย อย่างที่เราเอาน้ำประปามาใช้อะเราน้ำประปามาใช้รดน้ำต้นไม้ เราน้ำประปามาใช้ในชักโครกเนี่ย มันเป็นน้ำชั้นหนึ่งนะ มันเป็นน้ำ potable water น้ำคุณภาพดื่มได้อะ เราต้องไปทำที่ต้นทางอะเสียพลังงานเท่าไหร่ที่ทำให้น้ำคุณภาพดีขนาดนั้น แล้วส่งมาแล้วก็มาใช้กันอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะ คือเขาก็คิดว่าถ้าเผื่อเราอะเอาน้ำไม่ต้องคุณภาพดี น้ำที่มันอาจจะรีไซเคิลแล้วมาใช้กับโถส้วม หรือเอาน้ำฝนไปใช้รดน้ำต้นไม้ มันก็ลดปริมาณของน้ำประปาที่คุณต้องการลงได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพลังงานตอนต้นทางอ่ะมันก็ลดลงอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องของของน้ำใช้ด้วยนะคะ และอย่างน้ำก็เป็นทรัพยากรที่ต่อไปก็อาจจะขาดแคลนได้นะคะ ต่อมาก็ถึงพลังงานในเรื่องของการเดินทาง ถ้าเราเลือก site ซึ่งมันมี ขนส่งสาธารณะอะไรมาเนี่ย คนก็อาจจะมาขนส่งสาธารณะไม่ต้องขับรถมา มันก็ลดพลังงานในการเดินทางโดยส่วนตัวไปใช่ไหมคะ ทีนี้ จริงๆพวกนี้มันเป็นเครดิตนะ แต่ว่าดิฉันก็รวบๆไปบ้างนะคะ แล้วก็ผลกระทบจากการเดินทางที่สูงจากการเลือก site ผลกระทบของการที่ตึกเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิในเมืองเนี่ยสูงขึ้นนะคะ เขาจะถ่ายรูปออกมาเนี่ยแล้วพบว่าอุณหภูมิในเมืองเนี่ยมันสูงกว่าอุณหภูมิที่อยู่ชานเมืองเนี่ยไปหลายองศาเลย เพราะในเมืองเนี่ยมันมีตึกแล้วตึกเนี่ยมัน absorb มัน absorb heat อะแล้วก็คายความร้อนออกมาต้นไม้ก็น้อยนะคะ แล้วก็ปริมาณขยะที่แต่ละตึก ผลิตออกมาปริมาณน้ำเสียที่เกิดจากการใช้ ตกลงแล้วเนี่ย คิดมาแล้วบอกว่า ตึกเนี่ยมันมี Impact เยอะมากเลย ทั้งในเรื่องของพลังงานที่ใช้ในเรื่องของไฟฟ้าที่ผลิตมาให้เนี่ยส่งไปปรากฏว่าตึกใช้ไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ carbon emission ออกมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำใช้ก็ใช้ไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะเขาบอกว่ามัน Impact เยอะเหลือเกิน ก็เลยมาดูอีกลึกไปอีกว่าโอ้แล้วก็มาพบว่าไอ้เรื่องโลกร้อนอะไรเนี่ยนะคะที่พูดถึง carbon emission เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มาจากการขนส่ง อันนี้เป็นเลขเลขในอเมริกานะ เมืองไทยมันก็ไม่รู้ว่ามีใครทำหรือเปล่า บอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ emission เนี่ยมันออกมาอันดับหนึ่งคือมาจากตึก มันไม่ได้มาจากการขนส่งนะ <laughs> อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่อาจจะขัดกับความเข้าใจของเราว่าเอ๊ะมันน่าจะมาการขนส่ง เพราะฉะนั้น ถ้าออกแบบตึกให้ดี จะลดโหได้หลายอย่างทั้งพลังงานคาร์บอนไดออกไซด์ emission ที่ปล่อยออกมา เรื่องของน้ำใช้แล้วก็เรื่องของขยะลดลงไปได้หมด